สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ พี่ตัวนี้นะ เป็นทรงกำคอคลาสสิกรางไม้ประดู่ทั้งลำเลยนะคะ พันท้ายก็ไม้ประดู่นะคะรางก็ไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้นะคะจะยาวทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ตัวนี้มิ้นแถมเป็นไกสแตนเลสแบบมี safe รับประกันอย่างดีเลยนะคะ และยังเป็นกรงไกสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ พี่ตัวนี้นะคะมิ้นแถมเป็นปีกอลูมิเนียมนะคะ ยาว สี่สิบห้า เซนนะคะ หนา ห้า มิลแบบนี้เลย และมิ้นยังแถมเป็น roller นะคะ roller ซ้ายและ roller ขวาแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ มิ้นยังแถมเป็นยางอีกหนึ่งเส้นนะคะ ตัวนี้ยางหกคูณสิบเอ็ด อย่างดีเลยนะคะ พี่แถมเป็นท่อพร้อมสาย พี อี แปดสิบ ปอนด์ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ที่เสียบท่อสีดำแบบนี้เลยนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ มิ้นยังแถมลูกดอกไปให้ด้วย สอง เงี้ยงนะคะ ตัวนี้ยาว สามสิบห้า เซนนะคะ มีทั้งเงี้ยงบนและเงี้ยงล่างนะคะ ตัวนี้ราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะคะ ย้ำว่าตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง ค่ะ หรือว่าพี่ เมนที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมิ้นทักไปค่ะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ สามารถเปิดดูสินค้าก่อนรับสินค้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ